กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะเรื่องของโชคลาภการเงินการงานความรักสำคัญนะหลายคนก็ไปหามาหลากหลายวิธีเอ๊ะทำไมมันยังไม่ดีขึ้นพี่จะบอกอะไรให้นะวันก่อนเนี่ยพี่เต๋าได้ เกรกอะจำได้ใช่ไหมว่าพี่เอให้ชุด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 พี่เต๋าไปตัดสินมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
ครับ
แล้วพี่เอบอกว่าเต๋าเดี๋ยวเธอมาเจอกับอาจารย์คนนี้นะเดี๋ยวพี่จะให้ขอวันเดือนปีเกิดนะวันเดือนปีเกิดแล้วก็ ขอไปแล้วก็เขาจะมาเขาเรียกว่าสักลายมือให้กับพี่เต๋าพี่เต๋าพี่เอ็มคืออะไรพี่เอนี่คือพี่เอสุภชัยนะฮะเขาบอกว่าในยุคนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักการสักลายมือเสริมดวงนะฮะเรียกทรัพย์เรียกโชคนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นกระแสที่ดังมากบางรายเนี่ยก็ค้าขายไม่ดีพอได้สักลายแล้วก็ให้วันเดือนปีเกิดไปเสร็จปั๊บอันนี้ดวงใครดวงมันนะฮะไม่เกี่ยวกันนะฮะดวงใครดวงมันวันเดือนปีเกิดวันเดือนปีเกิดใครของมันของของใครของมันนะฮะพี่เอขอไปเสร็จปั๊บนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทุกวันนี้นะจากที่เมื่อก่อนเงินมันมีแต่ออกออกออกทุกวันนี้มีแต่เงินเก็บเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์ที่มีชื่อในเรื่องของการสักลายมือที่ดังที่สุดในประเทศไทยไม่มีใครดังเท่าอาจารย์เปิ้ลสักลายมือเศรษฐีนะฮะเขาบอกว่าคนเนี่ยนะคะมาขอสักลายมือมีทั้งดาราซุปเปอร์สตาร์นักร้องศิลปินอินฟลูเอนเซอร์นะฮะมากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะ ง่ายๆเลยง่ายๆใครที่อยากจะมีงานการงานการเงินโชคลาภนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าดวงใครดวงมันพี่เต๋าเนี่ยสักอยู่ในมือถือ เนี่ยเป็นลายอย่างนี้เลยนี่ของพี่เต๋าเอง จะเป็นชื่อนามสกุลพี่เต๋าแล้วก็จะเป็นดวงของพี่เต๋าถ้าเป็นของโอมเนี่ยก็จะเป็นชื่อนามสกุลโอมไม่เกี่ยวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขออะไร ขออะไรก็จะได้อย่างนั้นนะฮะ ร่ำรวยกันมานักต่อนักนะฮะมีเงินเก็บมาเป็นแสนเป็นล้านก็นักต่อนักนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ใครสนใจนะฮะที่อยากจะสักลายนะฮะกับเขาบอกสักลายมือเศรษฐีนี่นะฮะกับอาจารย์เปิ้ลต้องทำยังไงคะน้องโอม
ก็ติดต่อไปได้เลยวันนี้นะครับ เป็นโปรนะฮะวอลเปเปอร์มหาเฮงจากอาจารย์เปิ้ลนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะเช่าบูชาได้นะครับ เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ ได้เลยนะครับ ที่มหาเฮง เก้าเก้าเก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้คุณผู้ชม หรือจะไปกดสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มหาเฮง ดอท คอม ครับ มีวอลเปเปอร์เนี่ยเยอะเลย มากมายหลากหลายรูปแบบครับ ไปเลือกรูปเลือกคำอธิบายต่างๆกันได้ว่าอยากจะได้แนวไหนราคา ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับ เริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองจ้ะ
ดวงใครดวงมันนะดวงใครดวงมันดวงพี่คือดวงพี่ดวงโอมดวงโอดวงก็ดวงโอมดวงรันก็ดวงรันโอมอาจจะขอเรื่องของการงานพี่อาจจะขอการเงินรันก็อาจจะขอเรื่องของอ่าอาสังหาริมทรัพย์ อาจารย์คนนี้ดังมากดังมากดังของจริงพี่เอสุภชัยแนะนำพี่เต๋าเองค่ะนะคะอ่ะข่าวบันเทิงต่อเลยค่ะ
อืม อ่ะมาในช่วงนี้ครับไปดูเกตุ เกตุวลีครับคว้ามงแรกของไทยกับ Miss Aura International นะครับในวัย สิบแปด ปีนั่นเองนะฮะเขาทำเอาหลายคนต่างลุ้นไม่ใช่น้อยเลยเพราะทางด้านของเกตุ เกตุวลีเองนะครับได้ทำเอาตุรกีลุกเป็นไฟครับเข้ารอบลึกๆจนถึงรอบ final ในการตอบคำถามซึ่งคำถามที่เธอได้รับนั้นก็คือว่าในโลกที่เต็มไปด้วยค่านิยมทางด้านวัตถุนิยมคุณจะนิยามความสุขที่แท้จริงและตอบรับอย่างไรนะครับโดยสาวเกตเองนะฮะก็ได้โชว์การตอบคำถามดังกล่าวบอกว่าแม้ว่าคุณจะอยากแม้ว่าคุณอยากได้อยากมีเชื่อว่าทุกคนอยากจะ มีโทรศัพท์เครื่องใหม่อยากมีรถคันใหญ่มีบ้านหลังใหญ่แต่หากคุณต้องอยู่ในรถเพียงคนเดียวอยู่ในบ้านอย่างเปล่าเปลี่ยวคุณจะมีความสุขไหมคงจะไม่อย่าลืมครับครอบครัวสามีและคนเคียงข้างนั้นคือความสุขในชีวิตนะฮะเขาตอบเสร็จไปปุ๊บเนี่ยก็น่าจะจับใจกรรมการครับคว้ามงกุฎกลับบ้านไปเลยในเวทีนี้นะฮะซึ่งนะฮะนอกจากการตอบคำถามที่แสดงถึงนะฮะไหวพริบปฏิภาณแล้วเนี่ยเกตุวลีเองเนี่ยนะครับก็ยังเป็นนางงามท่านหนึ่งครับที่ขับเคลื่อนปัญหาทางสังคมด้านต่างๆอีกทั้งการเดินทางไปประกวดยังเวทีต่างประเทศครั้งนี้เนี่ยนะครับเกตุวลีก็ได้แสดงถึงศักยภาพและก็ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับเกตุ เกตุวลีนะครับที่สามารถคว้ารางวัลอันทรงเกียรติในเวทีประกวดสาวงามได้เป็นคนแรกของไทยนะฮะ มีอายุน้อยนะครับเพียง สิบแปด ปีครับก็ต้องนับถือในความเก่งนะฮะความสามารถความสวยนะฮะของเธอนะฮะที่สามารถคว้าใจกรรมการในเวทีมาได้นั่นเองครับอืม
ค่ะนะคะแต่เวทีเมืองนอกนี่เวทีเขาไม่ค่อยอลังการเนาะ
อืม
นะคะมันก็เหมือนเหมือนไฟนีออนเลยข้างๆนะคะ
อืม
เออ Miss Aura ใช่ไหมคะ
ใช่
Miss Aura อืมแล้วมงกุฎเออมงกุฎสวยนะ มงกุฎแปลกตาดีไม่เคยเห็นมงกุฎลักษณะแบบนี้นะคะ เออนะคะเขาให้ไหม
ให้อะไรอ่ะ
ให้มงกุฎไปไหมหรือว่า หรือว่า
หรือว่าอะไร
ให้เฉพาะในประเทศพอออกนอกประเทศแล้วมันเอาคืน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยเอากลับมาหรือเปล่าก็ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเกตวลี
มีนะบางประเทศอ่ะมงกุฎทำจากทองคำขาว
อืม
สวมเฉพาะในประเทศตัวเองไปประเทศพอพอเสร็จปั๊บก็ขอมงกุฎคืนเลยนะคะ อืมนะคะมิสออร่า
อืม อ่ะก็ต้องรอดูว่าจะได้มงกุฎมาไหมนะคะ
นะคะ ค่ะ
เอาไปดูทารีน่าดีกว่าครับคนนี้ก็มงเหมือนกันครับภูมิใจที่มงลงนะฮะรับว่ารอวันนี้มาทั้งชีวิตแล้วนั่นเองนะครับทางด้านของสาวขนมทารีน่าโบเชตเองครับ missthailandworld สองพันยี่สิบสาม นะครับเปิดใจหลังได้รับตำแหน่งว่าตอนจับมือเนี่ยตื่นเต้นมากเลยแต่ก็คิดว่าครั้งนี้เป็นของตนดีใจและก็ภูมิใจมากรอมาทั้งชีวิตนะฮะสำหรับวันนี้เลยเหมือนฝันที่เป็นจริงนะครับซึ่งตอนได้มงกุฎนั้นเนี่ยเป็นเพราะเราเนี่ยไม่ยอมแพ้ทำเต็มที่เป็นตัวของตัวเองตลอดเวลาทำแบบให้ทุกอย่างแบบว่า สบายๆ มีสติไม่ร้องไห้มีความมั่นใจ เพราะตนเป็นคนใจดีหวานคิดว่าเหมาะกับมงแล้วก็เวทีนี้นะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้นะตนได้ยินเสียงทุกคนเชียร์ศูนย์เก้าก็มีความสุขมากๆเลย ส่วนการเป็นตัวแทนประเทศไทยไปชิงมงกุฎนะฮะ Miss World สองพันยี่สิบสาม ที่อินเดียเนี่ยบอกว่าพร้อมพันเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราโฟกัสกับโครงการของเรานะฮะอยากปรับปรุงทุกอย่างให้มันดีที่สุด อยากมีสติบนเวที อยากพัฒนาเรื่องของหุ่นเรื่องของการเดิน ทุกอย่างต้องพัฒนาและดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
สำหรับผู้ครองตำแหน่งนะ Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม ก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านบาท มงกุฎเพชร และก็รถยนต์นะฮะไปอีกหนึ่งคันพร้อมเป็นตัวแทนสาวไทยไปแข่ง
ค่ะ
Miss World สองพันยี่สิบสาม ที่อินเดีย
ค่ะ
นะโดยทางด้านของนะครับนางสาวพลอยวรินทร์ครับแสนชัยก็ได้ตำแหน่งรองอันดับสองไป แล้วก็ทางด้านของประคณานะครับสิริสถาพรทรัพย์ครับได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีช็อตที่ทำให้แฟนนางงามเนี่ยตกใจนะ เมื่อทารีน่าโชว์เดินหมุนตัวเนี่ยแถมโยนผ้าขึ้น แบบว่าไม่ได้เตรียมกับพี่เลี้ยงก็ทำให้คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปเยอะเลยนะฮะนะแล้วก็แน่นอนว่าก็มีเพื่อนๆนางงามนะเข้ามาแสดงความยินดีด้วย อย่างเช่นแอนชิลีแอนโทเนียนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของคุณอุ้มนะฮะมิสแกรนด์ไทยแลนด์แม่ปุ้ย TPN นะฮะก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับชาลีน่าน้องเฟิร์นน้องพลอยวรินทร์ด้วยนะคะ ขอชื่นชมสาวๆทุกคนที่ก้าวไปตามความฝันของตัวเองในเวที Miss Thailand World นั่นเองจ้า
นะคะเป็นเวทีที่มาก่อน Miss Universe นะคะ Miss Thailand Miss World Miss World การเริ่มต้นของ Miss Thailand World ในเมืองไทยเนี่ยนะคะอาจจะหลังหลังหลังนางสาวไทย แต่ว่าในยุคยุค สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆเนี่ยเริ่มต้นพร้อมกันนะคะ คนแรกที่ทางสมัยก่อนเนี่ยเขาจัดอยู่กับทางทางช่องสาม บี ซี เทโล คนแรกก็คือคุณปานเวขาว่านม่วงนะคะก็ยังไม่มีอะไรแต่มาดังตอนปีสองเก้านะคะคุณจุ่มแสงระวีสวรักษ์นะคะมีการกระชากมงกุฎกันเกิดขึ้นบนเวทีนะคะ
อืม อ่า
แล้วก็ทำให้เวทีเนี่ยก็เรียกว่าได้รับกระแสตอบรับดีสมัยก่อนพี่เต๋าก็เคยไปทำนะคะ Miss Thailand World นะคะสมัยกับอยู่กับทาง บี ซี เทโลช่องสามนะคะก็มันค่อนข้างที่จะ หาตัวแทนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ปัจจุบันเนี่ย Miss World ไม่มีประกวดรอบชุดว่ายน้ำแล้วนะคะไม่มีรอบชุดว่ายน้ำแล้วเพราะว่าเจ้าของคนเก่าชื่อคุณเอริกมอรีเนี่ยเขาได้เสียชีวิตไปหลายปีนานแล้วนานมากๆแล้วแล้วก็เมียเขาขึ้นมาแทนก็คือป้าจูหรือจูเลียนะคะป้าจูก็เลยตัดรอบชุดว่ายน้ำออกไปแล้วก็มันจะมีรอบ
อืม
fast track ต่างๆเนี่ยเข้ามาแทนนะเช่น Beauty with a Purpose นะคะ
อืม
แล้วก็ รอบสปอร์ตรอบ talent นะคะสมัยก่อนยังมี Beach Beauty นะคะสมัยพี่เต๋าทำเนี่ยตอนหลังไม่มีแล้วนะเขาตัดออกไปเลยนะไม่มีแล้วไม่มีการประกวดชุดว่ายน้ำสำหรับผู้หญิงในเวทีการประกวด Miss World แล้วนะคะแล้วก็ผู้เข้าประกวดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในการประกวด Miss World ร้อย ร้อยยี่สิบกว่าประเทศนะคะแต่ร้อยยี่สิบกว่าประเทศเราก็ต้องยอมรับนะคะสวยก็มี
อื ม
สวยก็มี
อืม
ต่อสิโอม
ไม่รู้
สวยก็มี
อืม
คนดีก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ก็ก็เป็นกำลังใจให้ทารีน่าแล้วกันนะคะเพราะว่าการประกวดมิสเวิลด์มันค่อนข้างที่จะยากมาก ยากถึงยากที่สุดนะคะมันเหมือนประกวดอาหานักฟิสิกส์นะคะนักวิทยาศาสตร์นะคะเหนื่อยค่ะนะคะกว่าจะได้มาแต่ละอันเนี่ยมันก็ต้อง โอ้สารพัดสารเพนะคะต้องเป็น queen ทวีปอีกนะคะเป็น queen ทวีปไม่พอ มันต้อง talent อีกโอ้สารพัดสารเพเยอะแยะมากมายนะคะก็สาวไทยที่ใกล้ที่สุดก็คือนิโคลีนก็คือรองหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็รองหลังจากนั้นก็จะมีแค่ปทุมรัตน์วรมาลีนะครับได้ Miss Queen อ่า queen ทวีปนะคะแล้วก็หนึ่งในห้าแต่ไม่เข้าสาม แทนธัญญาสื่อสันติสุขมาพร้อมตำแหน่ง Miss Personality เขาแล้วก็ top ห้านะคะ แล้วก็แค่นั้นละค่ะนะคะนอกนั้นก็ยังห่างไกลเพราะว่าส่วนใหญ่ป้าจูเนี่ยก็จะชอบนางงามที่ร้องเพลงได้ sing a song นะคะโยมไปนี่ได้แน่นอนเพราะว่าเป็นคนร้องเพลงได้ป้าจูชอบนะคะอืม
อืม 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 ครับ
นะคะ
ให้กำลังใจทารีน่าด้วยแล้วกันนะฮะเป็นตัวแทน
แต่ลูกสาวฉันได้ที่สามนะที่ฉันเชียร์ลงใน ไอ จีน่ะ
อืม
ลูกสาวที่แรกเราเชียร์ทารีน่า
อืม
อะไรเฮเลนเฮเลนเพื่อนพี่เต๋าไม่ใช่เฮเลนปทุมรัตน์นะเฮเลนบอกอีเต๋ามึงช่วยเชียร์ลูกสาวกูหน่อยอ่าโอเคช่วยเชียร์
อืม
แล้วก็เชียร์มามืดได้ที่สามนะคะหมายเลขยี่สิบน้องพลอยนะคะ
อืม
มีกระเทยโง่ๆเข้ามาถามว่าตุ๊บไม่ใช่เหรอตุ๊บพ่อมึงเหรอเขาได้ที่สามมีควายเออแล้วไม่เห็นมีมงอะไรที่อยู่บนหัวคืออะไรอีโง่ก็เลยบล็อกไปเลยกระเทยบ้าพอก็ไปดูแก้ผ้าแก้ผ้าโชกีตัวเองอยู่ใน Facebook ฉันว่าให้กระเทยอย่างนี้ฉันไม่ไม่เอาอย่าเข้ามานะฉันกลัวสกปรกนะคะอ่ะหมดหรือยังลูก
อ่ะพักเบรกครับในช่วงนี้
อ่ะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนอย่างที่บอกไว้คุณผู้ชมนะฮะการงานการเงินความรักตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ค่อยจะดีเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะใครอยากที่จะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเสริมดวงนะเสริมบารมีเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักหรือสิ่งต่างๆที่เราขอเวลาขอเนี่ยมันจะต้องเป็นหมอดูชื่อดังเวลาขอเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่คนในวงการบันเทิงให้ความนิยมนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เอสุภชัยนะฮะตั๊กแตนชลดาพี่เอชุติมานะคะเบนบุญญาพรคนพวกนี้เนี่ยนะคะมาขอกับอาจารย์นี่หมดเลยอาจารย์เปิ้ลนะคะอาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นอาจารย์สักลายมือเศรษฐีเวลาขอเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ได้ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ได้วอลเปเปอร์เหมือนกันนะฮะ ดวงโอมก็คือโอมเขาจะใช้ชื่อนามสกุลโอมขึ้นเลย
อืม
ดวงพี่เต๋าก็จะเป็นชื่อนามสกุลพี่เต๋าดวงคุณผู้ชมก็จะเป็นดวงคุณผู้ชมเป็นวอลเปเปอร์จะช่วยในเรื่องของอะไรเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อพี่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้พอวันหนึ่งพี่เอบอกว่าน้องเต๋าเอาเบอร์ เอาเบอร์มาแล้วก็ขอชื่อนามสกุลมาแล้วพี่เต๋าก็ให้พี่เอไปคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ขออะไรได้อย่างนั้น ขอเงินได้เงิน ขอทองได้ทอง อันนี้ไม่โกหก และดูอย่างคนที่เขาขอเนี่ยอย่างพี่เอสุภชัยเขาประสบความสำเร็จ ขออะไรได้ได้อย่างนั้น ใครอยากขอเรื่องการงานการเงินอ่ะพี่เต๋าบอกเลยว่าต้องไปที่อาจารย์เปิ้ลค่ะ
ครับวันนี้เลยนะฮะก็ถ้าใครอยากจะได้เป็นแบบว่าวอลเปเปอร์มหาเฮงของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะครับก็สามารถนะฮะเช่าบูชาได้นะครับสนใจบูชาเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ ได้เลยนะครับที่มหาเฮงเก้าเก้าเก้านะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้นะครับรวมถึงกดไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มหาเฮงเก้าเก้าเก้า ดอท คอม ครับมีวอลเปเปอร์มากมายหลากหลายรูปแบบเลือกรูปได้เลือกคำอธิบายได้นะครับ
เนี่ย อืม นะคุณผู้ชมนี่ของจริงนะพี่เต๋าบอกเลยของจริงอาจารย์เปิ้ลนี่ดังมากไม่งั้นพี่เอสุภชัยไม่ให้พี่เต๋ามามามาใช้วอลเปเปอร์อันนี้เด็ดขาดเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงพี่เอเขารู้เลยว่าพี่เต๋าต้องด่านะนี่ของจริงนะฮะอาจารย์เปิ้ลนี่ดังมากนะเรื่องของวอลเปเปอร์มหาเฮงนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ